สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ ยีนก็จะพาเพื่อนๆ มาเย็บผ้าปิดจมูก ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวยีนจะมาเย็บการใส่หูหรือใส่ยางยืด ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกันนะคะ เรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ อันนี้นะคะที่ยีน เย็บเป็นชิ้นแบบนี้แล้ว เราก็จะมาใส่ ยางยืดหรือใส่หูนะคะ ก็ ใส่ยางประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พับเข้า แล้วเราก็เย็บย้ำ ให้ แน่นๆค่ะ แล้วเราก็หันมาทางนี้ เย็บเก็บปลาย เพื่อความสวยงามค่ะ วันนี้ยีนก็ได้เย็บผ้าปิดจมูกไปหลากหลายสีมากค่ะ ลวดลายมีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเย็บเสร็จเดี๋ยวยีนจะพาไปดูนะคะว่า ยีนได้เย็บผ้าปิดจมูกไปกี่สีกี่ลายกันนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่หูกัน เสร็จก่อนนะคะ ใส่หูสองข้างประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเย็บใส่หูเสร็จเดี๋ยวยีนจะพาไปดูนะคะ ว่าจะสวยไหม ยางแล้วยางใส่แล้วก็พับเข้าไปแล้วก็ เย็บย้ำค่ะ ไปย้ำอีก รับรองแน่นหนาค่ะ ยางยืดตัวนี้ก็ มาตรฐานมากค่ะทน ยีนใช้อยู่ซักไปกี่รอบแล้ว ซักไปหลายรอบแล้วค่ะ ก็ยังไม่ยืดเลยยังไม่ เสียเลยค่ะยังใช้ได้อยู่ รับรอง คุ้มค่ะ ใช้จนคุ้ม ยางก็ไม่มีขาด เป็นยางที่ทนมาก เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะสวยไหม มีกี่สีกี่ลายกัน เราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีกี่สีเนาะมีอยู่5สี5ลายค่ะ นี่1นี่2นี่3 4 5มี5สี5ลายค่ะ นี่ค่ะเย็บวันนี้ ฝีมือของยีนเองค่ะเย็บคนเดียวค่ะ ยังไงก็ คลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตาม ยีนส์ ชาแนล ไว้เลยนะคะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยีนส์ ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้ยีนส์ ชาแนลก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ